ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปสอนนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่2นะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม One, two, three, four.
เธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหม เพราะในราตรีนี้ถ้ามันไม่มีเธอมันฉันจะอยู่ไม่ไหว ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้เจอกับเธอ อีกครั้งที่เชียงใหม่ยังไม่อยากจะกลับไป เพราะว่าใจยังอยากเจอ อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่ have fun บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกันฉันมีเธอและเธอมีฉันก็แค่นั้นที่อยากขอ ฟีโรโมนที่ทำหน้าที่ของมันไป But I don't know ว่าเธอจะคิดเหมือนกันไหม ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้แค่มองตาเธอก็รู้ดีมีแต่เราที่รู้กันว่าจะทำอะไร ในคืนนี้กลิ่นมันหอมใจเย้ายวนบวกกับฟีโรโมนที่คุ้งไกลดึงดูดฉัน ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในอยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่ have fun บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกันฉันมีเธอและเธอมีฉันก็แค่นั้นที่อยากขอ ฟีโรโมนที่ทำหน้าที่ของมันไป But I don't know ว่าเธอจะคิดเหมือนกันไหม ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในคืนนี้
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผม ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมดูข้างล่างตามกันนะครับจับคอร์ด G แล้วครับผมตุงตุงตุงที่คอร์ด G เราจะเล่นดีดสาย 6 สาย 3 สาย 2 สาย 1 พร้อมกันครับ สาย 6 สาย 3 สาย 2 สาย 1 พร้อมกัน พูดง่ายๆก็คือเล่นสาย 6 สาย 3 แล้วก็ 2 1 พร้อมกัน 2 รอบนะครับผมลองมาเล่นต่อเนื่องตามกันนะครับ อีกสักรอบนะครับ เปลี่ยนเป็นคอร์ด E minor ครับถุงตุ้งที่คอร์ด E minor ก็จะเล่นที่สายเหมือนกับคอร์ด G เลยนะครับผมก็คือ เปลี่ยนเป็น A minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor นะครับ สายล่างเราจะเล่นเหมือนกับ G และ E แต่เราจะเปลี่ยนสายเบสเป็นสาย 5 นะครับ ก็คือสาย 5 สาย 3 สาย 2 สาย 1 พร้อมกัน สาย 5 สาย 3 สาย 2 สาย 1 พร้อมกัน เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็น แล้วก็เปลี่ยนเป็นคอร์ด D ครับตุงตุงตุง ที่คอร์ด D นะครับก็จะเล่นเหมือนทุกคอร์ดนะครับแต่จะเปลี่ยนสายเบสเป็นสาย 4 นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนสายเบสเป็นสาย 4 นะครับก็คือจะเล่น 4 3 2 1 พร้อมกัน 4 3 2 1 พร้อมกัน เล่นต่อเนื่องก็จะเป็น แค่นี้นะครับผมเพื่อนก็ลองทำความเข้าใจในวิธีการเล่นทั้ง 4 คอร์ดก่อนนะครับผม นะครับรอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องช้าๆนะครับสัก 2 รอบนะครับผมโดยที่ถ้าผมพูดว่าสาย2ครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับดีดสาย2สาย1พร้อมกันนะครับผม ถ้าผมพูดว่าสาย2ก็คือให้เพื่อนๆดีดสาย2และสาย1พร้อมกันนะครับผมโอเคนะครับจับคอร์ด G เลยครับ พร้อมไป 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม 4 คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับโอเคนะครับก็จะเป็นแค่ 4 คอร์ดง่ายวนใช่ไหมครับ trick ง่ายๆก็คือเพื่อนๆนะครับลองไปทำความเข้าใจนะครับในแต่ละคอร์ดก่อนนะครับว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับว่า 3 สายล่างครับจะเล่นเหมือนกันหมดใช่ไหมครับจะเปลี่ยนแค่สายเบสนะครับก็คือคอร์ด G เบส6 E minor เบส6 A minor เบส5แล้วก็ D เบส4แค่นี้นะครับผม เพื่อนๆก็อาจจะลองเอาคอร์ดทั้ง 4 คอร์ดนะครับมาฝึกเล่นวนนะครับช้าๆก่อนนะครับหรือไปเล่นกับผมในรอบที่ 2 แล้วก็ลด speed นะครับลด speed ช้าๆแล้วก็ลองฝึกตามผมให้คล่องก่อนนะครับเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับผม งั้นก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับผมไปเลยครับ One, two, three, four.
6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3
2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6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  3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 6 3 2 5 3 2 5 3 2 4 3 2 4 3 2 6 3 2 6 3 2 ลง
ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้าม ภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม